จะให้ตัวนี้นะคะ ก็ Copy ลงที่ Chrome ค่ะ ไปที่ Chrome ปึ๊บจบปึ๊บก็เพจตรงนี้เพื่อเข้าไดรฟ์นะคะ ที่เราทำการให้ดาวน์โหลด driver ค่ะ เข้าไปที่ driver นะคะ เสร็จปึ๊บไปที่ Mac Driver Mac Driver แล้วก็ไปที่ตัวนี้นะคะ กดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ
ดาวน์โหลด ไฟล์นี้เป็นประเภทอันตรายก็ดาวน์โหลดต่อ
โอเค ดาวน์โหลดต่อแล้วก็ รอดาวน์โหลด ตอนนี้เครื่องก็จะทำการดาวน์โหลด driver แล้วนะคะ แป๊บนึงนะ เสร็จปุ๊บมาที่นี่ค่ะ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็เข้าไปที่ driver ค่ะ พอ driver มาแล้วก็กดไปที่นี่นะคะ double click แล้วก็ continue ต่อค่ะ พอ continue เสร็จปุ๊บก็กด continue ต่อ แล้วก็กด install ค่ะ แล้วก็ use password password ก็ใส่เป็น password ของ Mac ใช่ไหม ใส่ password ของเครื่อง Mac ของทางคุณลูกค้าได้เลยนะคะ เพื่อ install ซอฟต์แวร์ตัวนี้ค่ะ ปึ๊บ กด install ค่ะ โอเค install success เรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดค่ะ กด keep ค่ะ
เดี๋ยวเราอ้วนหยุดก่อน
อันนี้ก็คือเรียบร้อยค่ะ
แล้วเดี๋ยว
มาที่ตัว setting application นะคะ แล้วก็เลือกไปที่
Setting Preference
setting preference ค่ะ กดคลิกเข้าไป เสร็จปุ๊บไปที่ printer and scanner นะคะ กดบวกค่ะ แล้วก็กดไปที่ EML เป็นชื่อของเครื่องนะคะ EML label เลือกแล้วก็กด add ได้เลยค่ะ นี่ก็จะเชื่อมเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จการเชื่อมค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองปริ้นกันดูนะคะ เราก็จะไปที่ไฟล์ PDF ที่เราจะต้องการปริ้น ปึ๊บ กดมาแล้วก็เลือก printer ค่ะ Page Setup
ตั้งค่าหน้ากระดาษ
ตั้งค่าหน้ากระดาษนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น100/150นะคะ เราก็กดโอเคค่ะ โอเค แล้วก็กดปริ้นได้เลยค่ะ เสร็จปุ๊บ เครื่องก็จะปริ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยนะคะ